สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เป็นวันออกพรรษาเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมกับมือนีไพ่ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับถามเขามาหลายนะครับ พามารับชมโค้งสุดท้ายปู่จอมปลวกเนาะพี่น้องงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าแม่นอยู่เด้อนะครับสามตัวนะครับปู่จับให้หกสองสี่นะครับมาสี่หกครับและปู่ก็เน้นย้ำนะครับในชุดในตารางปู่ปูวาระวังเบิ้ลเด้อ นะครับบอสองสองกับซีซีกับสามสาม นะครับเลขวิ่งปูกับให้วิ่งซีนะครับพี่น้องถือว่าแม่นนะครับสามตัวก็เข้ามาแล้วปู่จอมปลวกนะพี่น้องสองตัวก็แม่นนะครับเอามือนีผ้ามาเดินทาง มารับชมโค้งสุดท้ายนะครับผมเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกัน นะครับไม่ให้ปูเน้นให้ปูย้ำให้นะพี่น้องเนาะ ครับ วันนี้นะครับก็เป็นบุญ บุญกฐินอยู่บ้านพี่น้องนะครับ อ่าอ่าวัดวัดบ้านนะครับบุญกฐินวัดป่าอยู่บ้านกับวันที่สิบเอ็ด สิบสองท่านผู้ชมนะครับผม อ่าบุญกฐินนะครับ
พอดีอยู่นี่ครับวันที่ที่ห้า
วันที่สี่ที่หาป่ะครับปูโอ้ ครับบุญกฐินนะครับช่วงนี้หลังจากทอดเทียนก็จะเป็นบุญกฐินเด้อท่านผู้ชมเด้อออกพรรษาแล้วก็จะเป็นบุญกฐินอยู่บ้าน
มาหลังไหนพี่
อยู่บ้านเอาทันทีเลยปู
ว่าเขาเรียกเราบ่
มือนี้แหละครับผม
โอ้พอดีตัวนี้นะ
ออกพรรษาเอามือนี้เลย
โอ้นั่นมันยังนั่นมันยังคักยังเร็ว
ก่อนหมู
นั่นหลามันยังคัก เพื่อจะไปไป
<laughs> อัน อันดับหนึ่งเลยปู ครับ เอา
มามามาอยู่ดีไม่แห้ง
ครับผมถวายน้ำปนะปูครับสาธุครับปู
เจริญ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 อยู่ดีไม่แห้ง
ครับผม
บ่เปลี่ยน
บ่เปลี่ยนบ่ปู
เก่าบ่เปลี่ยน
นี่งวดที่แล้วท่านผู้ชมวิ่งหนึ่งกับสี่นะครับ ปูก็บอกได้สามตัวคู่เดียวหกสองสี่ นะครับนี่ชุดที่ปูให้แล้วปูวาระวังเบิ้ลนะครับระวังเบิ้ลเห็นไหมครับ ซีซีปูวามาได้มาซีซีนี่เนาะปูเนาะ
ครับ
จับลักซีให้หกซีนี่อันนี้ชุดเก่าเห็นไหมครับผม
อันเก่างวดที่ผ่านมา
แม่นงวดที่ผ่านมาเนาะปูเนาะแม่นคักแม่นอีหลีเด้อพี่น้องเด้อสามตัวก็เข้ามาแล้ว
งวดนี้ก็พวกเบิ่นก็มีอยู่
งวดนี้นี่ครับ ก็ยังเบิ้ลมีเบิ้ลอยู่ <laughs>
งวดนี้ก็มีเบิ่นมัน
ครับปู
มันส่วนสี่
ครับ
สี่สี่สี่สองตัวห้าสองตัวหกสามตัวงวดนี้ส่วนกันเบิ่นนะ
ซีสองตัว แต่ว่าบริเขียนตารางให้เห็นบ่ปู
แม่น
อ่า
ถ้าใครให้เบิ่นอยู่เพราะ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 มันส่วนกัน
ครับ
นี่แหละมันส่วนกันสี่สี่สี่มาสองตัวห้ามาสองตัวถ้าหกมาสามตัวสุดนี่งวด
ครับ ครับ
อืม
อ่า
งวดนี้นะ
ค่ะ
ครับปู
จะบ่ให้กันไว้เบิ่นสี่สี่ห้าหกอ่ะ
ซีซีห้าห้าหกหก
ถ้าไม่ได้มักเบิ่นนะ
ถามักเบิ้ล
ครับ
ค่ะ
อืม
คำส่วนกัน
ครับผม
ฝันดีบ่ค่ะปู่ออกพรรษา
แต่ว่า ฝัน ฝันอยู่ฝันแปลกๆดอก
จากไหนคือว่าฝันแปลกปู
ฝันว่าไปเรื่อยไม้ ไปเรื่อยไม้มันไม้มันไม้สั่นๆเด้
ครับ
ไม้สาม สามสิบสามเมตรแปดสิบเซนเสียวนั่นเนาะ
ครับปู
อืม
อืม
สามสิบสามเมตรไม่จะเรียกยากปานนั้นเนาะ
ครับสามสิบสามเมตรแปดสิบเซน
แปดสิบเซนมาเนี่ยก็เลยสั่งไม้มาก็เลยสั่งไม้มา
อ่า
สามสามสิบสี่เมตรเนาะเพราะมันสามสามสามเมตรแปดเซนเด้
ครับ ครับ
ค่ะ
เนี่ย อันนี้ฝันเนาะ
ฝันครับ
ปากกาแดงขีดหัวหัวขวดู ขีดหัวขวไว้ เนี่ย บ้านนี้ ฝันว่าพี่เลยใหม่เขานั่นน่ะ
ครับ
ไม่เขาเขาจะเอาเขาต้องการ มันสามเมตรสามสามสิบสามเมตรเด้ สามสิบสามเมตร จุดแปดสี่เป็นบ่
ครับ
อันนี้จะแปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้เนี่ยนะ
ครับ
ปานนี้ไม่คันยาวมาในยมันกับพ่อว่ามันต้องสั่งมาเพื่อนบ่ล่ะ
ครับ
มันก็เลยสั่งมาก็เลยสั่งมาสามสามสิบสี่เมตรได้บ่เนี่ยเนาะ
อืม ครับ
สามสิบสามเมตรจริงๆนะ
ครับปู
สามสิบสามเมตรนี่นะสั่งบัตรนี่สั่งสั่งไม่มาสามสิบสามสิบสามเมตร บานแปดสิบเซนมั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 นยังไม่พอดีบ่ล่ะก็เลยก็เลยสั่งมาอีกเมตรหนึ่งทีนะ
ครับ
แล้วแล้วมันจะเป็นสามสิบสี่เมตรนะเท่ากับสามสิบสี่เมตรบ่ล่ะเท่ากับ
ครับ
สามสิบสี่เมตรนั่นทีนะ
ครับผม
อืม
อืม
สามสิบสี่เมตร
เลขฝัน
บ้านนี้บ้านนี้ บ้านนี้ตอนนี้มันเกิดนี่มันบ่เมตรอย่างนี้มันบ่เขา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 อยากเก็บไปเส้นบ่
ครับ ครับ
มันเขาก็ตัดออกตัดออกยี่สิบเส้นนี่นะ
ครับ
ตัดออกยี่สิบเส้น
อืม
มันจะรอดมันก็ได้ตัวนี้สามสามสามเมตรแปดสิบ
ครับ
นี่แหละฝัน
อืม คือจะหลายตัวเถอะปู
ว่าอันนี้อธิบายกับฝันที่ได้เด้อ
<laughs> อธิบายฝันหน่อยสิ
แมนสามจุดสามเมตรแปดสิบเส้นไม่เจ้านั่นน่ะ
อ่า ครับผม
บ้านนี้เขาก็สร้างมาสามสามสามจุดสี่เมตรนั่นละไม่นั่นน่ะ
ครับ
สามสามจุดสี่เมตร
ครับ
นี่สร้างมานี่รวมที่นี่สร้างแต่มัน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 พอ
ครับผม
ขันไม่ต้องสร้างแปดสิบมันมันไม่มันสร้างสามเมตรมาเมตรเลยนะ
ครับ
ค่ะ
อืม
สามจุดสี่เมตรนี่เต็มแล้วนี่นะบ้านนี้
ครับ
คันคันเอาซ้ำนี่ก็ต้องตัดออกยี่สิบเส้นบ่ล่ะ
ครับ
มันจะมันจะเป็นตัวนี้
อืม จะเน้นตัวใดล่ะปูบัดนี้
จะเป็นตัวนี้
แปดศูนย์นี่ดังหาบ่ได้ละปู
บ่อันนี้พูดพูดถึงฝัน
อ่า เฮาถึงฝัน
ก็จะเอาสามเมตรแปดสิบ
ครับ อืม
มานี่ร้อยหนึ่งในเมตรนึงนี่นะตัดออกยี่สิบเส้น
ครับ
ถ้ามันดังเอาที่รถนี่มันดังเอาที่รถนี่นะถ้ามันดัง
อ่า วงในปูนี่สองศูนย์เนี่ย
นี่ มันมันมันถ้ามันก็ตัดตัดออกยี่สิบเด้
อ่า ครับผม อืม
<laughs> เอายังไงเลย
ค่ะ
ตัดออกยี่สิบ
เออ
เอา
ขันมากก็คือสองศูนย์ฝันนะปูเนาะ
ไม่ได้ฝันท่านนี่แหละ
แปดศูนย์นี่ครับอ่าเว่าถึงบ่ได้ดอกปูเลขแต่ว่าเลขแปดศูนย์ก็อยู่ในชุดหกศูนย์หกแปดของปูได้อพี่น้อง
ตัวนี้กันเออ
อันนี้ปูเล่าความฝันได้อพี่น้องเด้อ ว่าไปไปเรื่อยไม้บ่ปูไปสั่ง
แมน
อ่า
เขาให้ไปเลยไม่ให้
อ่าเขาเจ้าเจ้าสามสิบสามเมตรแปดสิบเซน
อืมบ้านนี้ไม่ต้องสั่งมาเม็ดหนึ่งบ่ล่ะ
นะครับ อ่า ไม่เพิ่นเลยต้องสั่งมาเมตรหนึ่ง
เออ
ก็เป็นสามสิบสี่เมตรนะครับสั่งไม่เต็มเมตร
เออ สามสามสิบสี่
อ่าสามสิบสามเมตรแปดสิบบ่ได้ต้องสั่งมาเป็น
สามสาม
สามให้เต็ม
เต็มเต็มเม็ด
เป็นร้อยร้อยร้อยเส้นก็คือสามสิบสี่
ครับเออ มันก็เม็ดหนึ่งกันละเออ
อ่า มันก็เกินมาอยู่ยี่สิบปูแล้วว่าให้เน้นตัวนี้อ่า
อันนี้ตัดออกมาเนี่ยตัดออกยี่สิบมันเทียบเป็นตั้งแต่แปดสิบ
อ่า ครับ เอาปูในชุดนี้เน้นเอาเน้นตัวใดชุดที่ปูให้มีหาซีซีสี่หกหาศูนย์หกแปดอันนี้ชุดที่ปูให้ตองวดเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับผม
นี่ก็เรียกฟัน
ปูจะเน้นตัวใด เน้นที่เก่านี่บ่ครับ
เอาคือเก่านี่แหละ
ห้าหกนี่บ่
ใส่เพิ่มอีกหนึ่งอยู่ เพิ่มจากตัดตัวนี้ให้แล้ว ตัดตัดตัวนี้ให้สิหกศูนย์เนี่ย
ครับ
ตัดมาจากตัวนี้แล้วนี่เนี่ย
ตัดมาจากอ่า
แมนแมน
เอาขีดเน้นตัวไหนปูขีดวงตัวไอขีดถูกเลยท้ายตัวไหนนักนัก สีแดงนะปู
อันมันกับมันกับว่ามันกับมักมัน มันกับมักซ้ำกันเลขนี่นะเพราะว่าเลขเพราะว่าเลขสามารถมักซ้ำกันนะ
ครับ ครับ
เลขสามารถเนี่ยมักซ้ำกัน
อ่าเอาตัวขีดท้ายที่ปูจะมาขีดให้นะครับขีดเน้นเน้นตัวไหนตัวเน้น อืม
เอาตัวนี้ไป ต้องมาจากหกศูนย์นี่นะแปดศูนย์นี่แล้ว
ครับ ขีดถูกนะปูขีด ตัวนักนักอืม
หกศูนย์ นี่ตัวหนึ่ง
อ่าศูนย์หกแปด
ครับ
ครับ
ตำนี้นะบริเพิ่มยังไรบริว่านี่นะฟันซื้อดอก
เลขวิ่งเลขวิ่งนี่สี่ห้าหก
เลขวิ่งกันมักสี่ลงก็เก่า
เออแต่ว่าปูเน้นหานี่เลขวิ่งนี่ครับปูเน้นหาท่านผู้ชมเอาตรงๆก่อนครับพอตรงปู
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ลงเลขวิ่งไหม
ครับ
เลขวิ่ง
อืม
เลขวิ่งนี่มัก มัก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 ทั่วกัน
อืม หากับหก
ร่อง
อ่า
ร่องหก
อ่าล่องหกเน้นหาล่องหกแต่ว่าปูมาเน้นหกดิครับตัวท้ายนี่
ครับ เรียนหาร่องหก นั่นละเออ
เน้นศูนย์หกแปดเน้นหกศูนย์ท่านผู้ชม
เพราะว่าสูตรหนึ่งมันก็เข้าในตัวนี้มันเข้ามันเข้ามันมันมัน มันมันมานำกันสูตรมันนี่นะตอนนี้มันกันเบิดนี่นะ
ครับ ถ้าเลขฝันนี่มักคือสองศูนย์นะปูเนาะ
เนี่ยอันนี้อันนี้ฝันสองศูนย์ตัด
อ่าสองศูนย์พี่น้อง
ตัดตัดออกสองศูนย์นะนะ
อันนี้ปูเขียนในความฝันเลยซื้อ
อันนี้ฝันซื้อเนี่ยฝันฟังซื้อ
ว่าให้เลื่อยไม่สามสิบสามเมตรแปดสิบเส้นแต่ว่ามันต้อง
เออ
ไม่ต้อง
มันต้องมาสามสิบสามเมตร
ต้องเอามาต้องให้เอาเต็มเมตรคือร้อยเส้น สามสิบสามเมตรร้อยเส้นก็เป็นสามสิบสี่ปูว่ามันก็จะเกินอยู่ยี่สิบเส้น
ครับสามสิบสี่ แค่ตัดออก
อ่าในความฝันปูได้ว่าเน้นสองศูนย์ แปดศูนย์นี่มันดัง
ตัดออกสองศูนย์
แปดศูนย์นี่มันดังเพราะว่าแตว่าแปดศูนย์ก็ตรงกับชุดที่ปูให้ไว้อยู่ศูนย์หกแปด
ครับ ก็อยู่นี่แหละคือเก่าทางที่หลักแล้วนั่นล่ะ
อืม ครับ แตว่าปูกับเน้นนี่ครับ
แต่ว่าถ้าถ้าพอได้มาปลอมเก่านี่แหละสี่สี่ห้าหกหกเพราะว่ามันส้นกัน
ครับ เป่าสี่สี่ห้าห้าหกหก
แม่น
อืม ครับปู
ถ้ามันตัวหนึ่งมาแต่มันเป็นแปดเด้อไปเด้อ
ครับ
นี่เด้อ ตัวนี้ นี่
เอาปูจะไปเขียน <laughs> เอาแล้วนะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
<laughs> เดี๋ยวมันเป็นหาซีซีเอฟซีจะว่าแบบนี้ปู อืม
บ่อันมันสิเป็นหาที่แปดที่สี่นะ
เออ
เป็น
เอา
ตัวนี้นะเป็นเป็นเป็นหาที่เป็นแปดก็ได้นะ
ห้าก็ได้ เป็นแปดก็ได้
เออ
ค่ะ อืม
อืมเดี๋ยว เอฟ ซี ก็จะหามันมาหาซีซีเดี๋ยว เอฟ ซี อย่าบอกอันนั้นนี่ปู
ก็ได้คือเก่าเพราะว่ามันก็มีหาที่แต่ว่าหลักหลักหลักร้อยมีหากับแปดอ่ะนะ
เอาเดี๋ยวเขียนหาซีซีให้
ครับเออ
เอฟ ซี เพิ่นไว้นี่ก่อนพี่น้องเดียว นะครับเพิ่นจะงง
ห้าห้าที่สี่แปดที่สี่ก็ได้ตัวนี้หลัก พูดพูดถึงว่าหลักร้อยอะนะ
ค่ะ
อ่าเอาปูว่ามีหาซีเดี๋ยวพี่น้องเด้อบ่าวเฒ่าได้เขียนให้ไว้นำเพราะว่าปูว่าลักลักลอยอาจจะเป็นแปดนะครับอันที่ปูให้ไว้ที่แรกคือ
เพราะว่าหลักหลักหลักร้อยนี่ห้าห้ากับแปดแต่ว่าห้าแต่แต่แต่ว่าแปดมันเด่นก็เฮ็ดมาใหม่แล้ว
ครับ อืม ครับหลักร้อยเด่นที่แปด
แปดแปดแปดเด่นก็ห้านะ
ครับผมอืม เอานะครับ
การเพื่อเพื่อกันมันดีบ่ดีเลขที่มันเลขที่มันจะมาเลขบนเลขล่างกันเป็นกระไดนี่นะ
ครับ อืม
วันหนึ่งมันจะมาเลขอันล่างหมุนเลขหน้าเลขหลังทีนะอาจเป็น
ครับ
ก็เป็นได้นะ
ครับ
เพราะมันเคยเปลี่ยนนะนะ
อืม ครับผม สามตัวนะพี่น้องมีหาซีซีผู้ใดมักแปดกับแปดซีซีปูให้ที่แรกขึ้นตรงนี้เลขห้า
อืม
ปูไม่เขียนเลขแปดทับเบาเท่าก็เลยเขียนมาให้ใหม่ท่านผู้ชมนะครับดักลอยปูว่าจะเป็นแปดมีสี่หกห้าศูนย์หกแปดแค่นี้นะครับ ห้าสี่สี่สี่หกห้าศูนย์หกแปดผู้ใดมักแปดซีซีก็ตามนี้
ผู้ใดมักหน่อยอยู่บ่
ครับ
มักหน่อยตัดออกให้อีก
อืม
ตัดตัดบ่
ตัดตัวใดปู
ตัดก็ตัดตัวมัน
ตัดขีดซื้อๆบ่ต้องขีดหลายปูขีดอ่า
ตัดอยู่บ่มันก็จังนั้นเด้
อ่าก็มีเน้นนี่มีเนื้อปูนะสี่สี่ห้าห้าหกหก
สามตัวเนาะเออ เออ
ห้าหก ห้าศูนย์หกศูนย์แล้วก็สองศูนย์
มันก็เลข เลข เลขก็มีอยู่สามหางหนึ่งนี่หน่อยเนาะ
ครับสามหางอืม
สามหางหนึ่ง
แต่ว่าปูเน้นนี่ครับเน้นที่แรกคือห้าหกนะครับปูมาเน้นหกศูนย์สามตัวเน้นศูนย์หกแปดท่านผู้ชมอืมเอาแคปหน้าจอ
ห้าหก เอาขีดเบิงซ่อมเบิงมักกะจังนั้นบ่มักกะบ่เป็นหยังมักกะผ่านเนาะ
ครับ อันนี้เลขฝันเลขฝันปูว่าให้เน้นสองศูนย์นะพี่น้องเด้อเพราะว่าถ้าตามนี่มันก็จะหลาย
แต่ว่า แต่ว่าถ้ามันเป่านี่บ่ถ้าเป่ามันก็มีบ่หลายตัวมีสามหางสี่สี่ห้าหกหก
ครับ สี่สี่ห้าห้าหกหก
เออ
ออกมาแล้วทั้งนั้น
ถ้าผู้มักเป่านะเมื่อก่อนก็ส่วนกันสองสอง
ครับ
อันสองสองสามสามสี่สี่อ่ะส่วนกันเป่ามันกับเป่าสี่สี่
ครับ เอาท่านผู้ชมนี่ครับโค้งสุดท้ายนะครับเนาะศูนย์ ศูนย์หกแปดปูเน้นนะครับเนาะกับหกศูนย์อ่าในชุดนี้ก็จะมีสี่สี่ห้าห้าหกหกแล้วครับปูเน้นก็จะมีห้าหกหกศูนย์เพิ่มมาหกศูนย์คือตัดมาจากศูนย์หกแปดท่านผู้ชม
อืมนอกแปด แม่น
เลขฝันเน้นสองศูนย์นะครับงวดที่แล้วนี่ครับงวดที่ผ่านมานี่ครับเข้าสี่สี่แล้วพี่น้องในตารางนะครับสี่หกกับเข้านะครับนี่ครับสี่สี่สี่หก
นี่มันส้นกันบางทีลำกีกันคือกันล่ะ
ครับผม
นี่คือกัน
อืม
มานี่อันนี้เกี่ยวมันเกี่ยว
ปูเน้นวิ่งหนึ่งกับสี่มาสี่
มานี่แถววันนี้มันอยู่นี่มันอยู่นี่สี่สี่ห้าห้าหกหก
ครับ ครับ ครับ
หกก็นี่เรื่องยังสินะ
ครับผม
หกหกมีสามตัวมานี่ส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 องตัวงวดนี้สี่สี่สองตัวห้ากับสองตัวหกมาสามตัวส้นกันนะ
ครับเอาครับผมกับสาธุบุญ
ก็จะว่ากันมาเป่ากับเป่าสี่สี่ห้าหกไปกันเป่า
น้ำปูนะครับสาธุครับปู แคปหน้าจอท่านผู้ชมนี่ครับตามนี้โค้งสุดท้ายแล้วนะครับปูเน้นให้ถาเบิร์นคือซีซีห้าห้าหกหก
ตกมันตกมันอยู่ในแห้ง
นะครับสองอ่า ห้าหกกับตัวเน้นห้าศูนย์หกศูนย์เน้นห้าหกกับหกศูนย์ครับสามตัวเน้นที่ศูนย์หกแปด
แต่อันนี้เรียกฝัน
เลขฝันสองศูนย์
สองศูนย์
ศูนย์แปดนี่ไปเน้นมาได้ครับพี่น้องเลขดัง
อันนี้มันอันไปเรียกฝันซื้อดอกแต่ว่าวันนี้ก็จะว่าสองศูนย์ที่เพราะว่าสามารถเม็ดหนึ่งกันบ่มาสามสิบสี่เม็ดบ่ตัดตัดออกยี่ตัดออก
ครับผม ครับ ยี่สิบยี่สิบเส้น
ยี่สิบเส้นเด้
เอาครับผมพอกันคลิปหน้าสาธุบุญครับปู
ตัดออกยี่สิบ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม